Good morning big girl ให้ดัง ดัง ไปไหนละ วันนี้มาแต่เช้าเลยค่ะ เจ้าดัง นิ่ง นิ่ง เมื่อคืนกินปลาไปเยอะมากเลยนะคะ 2ตัว แบ่งกันคนละครึ่งกับเจ้าทองแดง ทองแดง เจอกันแต่เช้าเลยนะ วันนี้มาแต่เช้าเลยเหรอ <laughs> สวัสดีเช้าวันปีใหม่ไทย
สวัสดีครับทุกคน
<laughs>
อากาศร้อนมากๆเลย
เมื่อคืนนี้นอนไม่ได้
มัน โอ้โห ไม่สิป้ารู้สึกว่าตั้งแต่มา อยู่ที่เถินเนี่ยเมื่อวานนี้ร้อนที่สุดเลยอะ ความรู้สึกอะ
ก็ อาจจะเป็นไปได้
อืม แบบร้อนแบบว่า ร้อนน่ากลัวเมื่อวานเนี้ย
<laughs> ก็เมื่อวานมีพี่ๆมานอนด้วยเนาะเราก็จัดที่นอนจัดอะไรให้แล้วปรากฏว่าใช้พัดลมหลายตัวซึ่งไม่เคยใช้เยอะขนาดนี้รวมถึงแอร์เคลื่อนที่ด้วย
อืม อืม
ปรากฏว่าไฟตก
มันไอ้นี่ ตัวหัวข้อต่ออะ ปลั๊กบ้านเรามันมีอยู่ สองเสียบใช่ป่ะเป็นสองรูใช่ป่ะ แต่ว่าตัวแอร์มันจะมีอยู่เป็นสามเต้า ทีนี้เราก็เลยไปหาหัวแปลงเป็นจากสองรูกลายเป็นสามรูใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
ทีนี้พอไอตัวข้อต่อเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันโหลอ่ะมันขี้รั่ว
<laughs> กิโล
เออแล้วมันรับไฟไม่ไหว
อืม
เออพอเปิดไฟกันเยอะปั๊บตัวเนี้ยตัวเต้าเนี่ยก็เลยช็อต
ช็อต
ตับเออก็เลย สรุปก็คือหักหัวไอ้
ตัวที่สาม
เต้าที่สามออก
อืม
อืม
ดูเบอร์เบอร์นะเมื่อคืนชนช้างไปเหรอ
เออ
ชนสิงห์
เออ ไม่ ไอเสือ
อ๋อ โอเคภารกิจเช้านี้ค่ะเดี๋ยวพี่สะใภ้เขาจะทำพุดดิ้ง มะพร้าวเนาะ
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เต้าหวย
เออพูดผิดอีกละเต้าหวยมะพร้าวอ่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
ใหญ่เลยบอกว่าเอาของพี่ล่ะว่างั้น
พี่สะใภ้ โชว์ฝีมือ ทำอะไรกินกันคะเช้านี้
มีแกงผักหวานใส่ไข่มดจ้ะ
แกงผักหวานใส่ไข่มด <laughs> เจ้าบ้านรอกินค่ะให้ผู้มาเยือนทำให้กินวันนี้ โอ้ อันนี้คือจานละ40 3จานใช่ไหม
จ้ะแต่เมื่อวานใส่ไข่เจียวไปแล้วพี่เหลือแค่สองค่ะแล้ว
อ๋อโอเค
พี่ใหญ่แกซดใส่ปากไปแล้วเหลือน้อย
<laughs> อันนี้คืออันที่เหลือนะคะ มีใส่ไข่เจียวแล้วก็ มีตักกินไปบ้างแล้ว เหลือเท่านี้สำหรับแกงใส่ผักหวาน เช้านี้แดดออกแต่เช้าเลย รู้เลยว่าวันนี้จะร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ๆทีมนี้กลับแล้วก็เดี๋ยวบ่ายนี้จะมีทีมจากขอนแก่นมาเป็นพี่ชายตี๋ที่ ตอนที่เราอยู่บ้านขอนแก่นก็อยู่บ้านพี่ชายตี๋นะคะ คือไม่ได้มาเจอกันสวนกัน ทีมหนึ่งกลับไปแล้วก็อีกทีมหนึ่งมา แล้วเดี๋ยวเราจะไปทริปกันที่เชียงใหม่นะคะ เช้านี้พาทุกคนเข้าสวนกันก่อน มีความเขียว แล้วก็เขียว <laughs> เคลแปลงนี้นี่งามจริงๆ เช้านี้ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ ฝั่งนี้เขาอยู่ในร่มอะค่ะ ก็เลยดูไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร โตไม่ทันแปลงอีกแปลงหนึ่งที่ปายโชว์ไปก่อนหน้านี้ คือเคลอะเขาจะชอบแดดเช้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบความชื้น เขาสามารถทนแสงแดดได้อะ กลางวันอะเหี่ยวนะ แต่พอกลางคืนได้น้ำค้างมานี่คือสดชื่นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่รดน้ำเขาก็ตาม น่ะ ลองดูแปลงโน้นก็คือแสงแดดส่อง แต่ว่าแปลงเนี้ยติดเงาต้นมะม่วงค่ะ <sighs> เมื่อคืนนะร้อนจัดเลยค่ะ ร้อนมากๆ มีช่วงหนึ่งมีลมประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะคะ แล้วก็หยุดไป ก็เหมือน มันจะอบอ้าวหน่อยๆ เดี๋ยวแวะมาเปิดน้ำรดต้นไม้ก่อนค่ะ
เนี่ยเก็บใบตองนี่จะเอาใบตองจะไม่ได้เอาพริก
ตอนนี้ทำเต้าหวยนมสดกันนะคะ ทำไว้แจกญาติๆ ก็มี เต้าหวยน้ำมะพร้าวพูดผิด แล้วก็ใส่เนื้อลูกตาลด้วย
อันนี้รอมันเซตตัวใช่ไหม
ใช่
ใครทำเนี่ย
น้องบีทำ
บีทำ
ก็เดี๋ยวลูกตาลใส่นี่แล้วก็เติมน้ำที่เป็นท็อปปิ้งข้างบน
อ๋อ ปกติถ้า แช่เย็นมันจะเซ็ตเร็วขึ้นไหมหรือว่าต้องตากแบบนี้
ก็เป็นอุณหภูมิห้องแต่ว่าวันนี้อากาศมันร้อนมันก็เลยทำให้แข็งตัวช้า
ใช่ไหมร้อนมาก นี่ พอมันเซ็ตตัวมันก็จะเด้งๆเนาะ
นี่ตอนนี้น่าจะแข็งละเพราะว่า เนื้อลูกตาลมันไม่จม
มันแข็งตัวช้าหรือไม่พี่มันวุ้นน้อยด้วย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้จมไหมคะ พอได้ยัง
ได้อยู่เอาแล้วได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยมึงถึงไหนละ หรอ พรุ่งนี้จะเช้าครับกูกำลังกลับเนี่ยกูต้องกลับไปเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ชายก็กลับแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีพี่ชายอีกคนหนึ่งมา วันนี้แหละประมาณ ช่วงบ่ายๆนะครับผมก็พอพี่กลับเราก็ได้ทำงานต่อนะครับก็ติด เอาไม้ไผ่ที่มันเหลือครับมาติดระแนงเป็นระแนงนะครับก็จะติดสองฝั่งก่อนฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ค่อยเอาไม้คานเนาะมาติดตรงกลางให้มันดูเป็นแบบ ระเบียบนะครับตอนนี้มันยังดูแบบห่างๆกันอยู่ เนี่ยคือ ไม้มันเหลือเยอะมากๆนะครับถ้าเราวางทิ้งไว้นานๆเดี๋ยว มอดเดี๋ยวอะไรก็มากินนะครับ ก็เลย กะว่าเอามาทำให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่าเอามาติดเป็นระแนงแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ระแนงไม้ไผ่เนาะ แล้วก็ฝั่งอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งข้างหลังนี้ก็คิดว่าจะทำเป็นที่ วางของอเนกประสงค์นะครับแบบว่า สักอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่อยรอดูกันเนาะ ก็จะเป็น ห้องทำงานพ่อบ้านนะครับตรงนี้ รกมากๆเลยยังไม่ได้จัดเป็นระเบียบนะครับ ค่อยๆทำไปก่อน ติดประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยเอา ไม้คานมาตั้งตรงกลางนะครับไม้ไผ่แต่ละอันจะได้แนบกันกว่านี้นะครับ แล้วตอนนี้ผมจะแก้เก้าอี้แคมปิ้งนะครับที่เคยทำ แล้วก็เอาไปรถทิปเนาะปรากฏว่า มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับถ้าใช้เองอ่ะมันใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนอื่นเอาไปใช้เนี่ย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็เลยเดี๋ยวผมจะแก้ให้มันเป็นเก้าอี้นั่งถาวรนะครับไม่ต้องเป็นเก้าอี้พับละ โอเคครับผมเสร็จไปละ2ตัว นี่ ก็แข็งแรงดีนะครับผมแล้วก็ นั่งได้สบายๆทรงนี้เอาไว้นั่งเล่นสบายๆนะครับผมเก้าอี้ทรงนี้นั่งสบายมากเลย นะ ก็เอาไว้เป็นเก้าอี้รับแขกนะครับผม <laughs> ครับข้าวเที่ยง เที่ยงนี้มี ปลาหมึกต้มจืดปลาหมึก ยัดไส้ของเมื่อวานนะครับรู้สึกว่าเค็มขึ้น <laughs> เพราะว่าต้มน้ำแห้งขึ้นเนาะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้รอพี่ๆมาถึง แจ้งผลแย่จมูกมาแล้วว่า ไม่พบเชื้อสักคน
แต่ตอนนี้คนที่นี่ติดเยอะเนาะ
ในเถินอะติดเยอะมากเลย
ก็ตอนนี้ ญาติ กับ พี่ชายนะครับมาแล้ว
ยายโป๊ เหมียว เมียวเมียวเมียวจับก็ไม่ได้ จับหน่อย ก็จับหน่อย ก็จับหน่อย <laughs> อุ๊ย ไปแล้ว รถตัง
เอายิ้ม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 
ยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้ม
เมียว เมา เมียว
มันฝืนเนี่ยเรากดมานี่ฝืน แต่ว่าอยู่กับพ่อน่ะนะบ้านนี่แต่ว่า
เดจาวูนะเมื่อวานนี้พาพี่ชายมาบ้านป้าวันนี้ก็พาพี่ชายมาบ้านป้านะครับ
เดจาวูนะมาอีกรอบคือถ้าเกิดว่าแม่มีลูกชายสัก10 คนนี้เราจะต้องมา9 ครั้ง ทุกคนต่าง enjoy กับน้องหมาค่ะ หมารับแขกพะโล้ มาม่าขอมือได้ด้วยนะ
มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ
How to peel a pomelo.
จะให้ทำให้ลูกสะใภ้ทำเป็นไหมวันนี้
สะใภ้ปอกส้มโอเป็นไหม
หนูปอกเป็นหนูปอกเป็น หนูปอกเป็นหนูปอกเป็น
ป้าหมูโชว์ how to ปอกส้มโอนะคะ
ปอกแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ช้ามันช้ามันช้าบอกอย่างหนูให้มันช้า
<laughs>
เอ้ย
ต้องปอกยังไงคะป้าหมู
อย่าง ของป้าก็ตัดหั่นหัวหั่นหัวหั่นท้าย
ตัวนี้
แว่นแว่นแว่นแล้วก็แซะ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 รอบอ่ะ
อ๋อ
จับเวลาเลยของป้าหมูกี่นาทีเดี๋ยวพี่ปอกอีกลูกห
มีเพื่อนคนหนึ่ง
<laughs>
นึ่ง
มันหมา
ท้าได้เลย
แข่งกัน
แล้วมันไปปล่อยไปตามบอกนะตัว
ท้าได้เลย
คุณป้าบอกว่าตัดหัวตัดท้ายนะคะแล้วก็แซะกลีบ
บาไม่ ตัวมันรู้ มันไปไหนมันก็ใส่
นี่
ออก
กระเป๋าใส่รถไปด้วยมีกระเป๋า
อย่างนี้ ทำให้ดูก่อนเนี่ย
อ่ะ
ปอกนะหั่น
เอาไว้บ้านสงสารมันเวลาจะให้
หัว
มาร้อยเอ็ดจะหากันเอาอะไรด้วย มา
หั่นหัวหั่นตูด หนาหน่อยแล้วก็ทำแว่น กะประมาณถ้าส้มโอใหม่เนี่ยมันจะปอกง่ายหั่น
ทำแว่น
แต่เวลาหมาเขาก็กลัวเวลานั้นเขาจะไว้ในรถมันก็อยู่ในรถ
ชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้
อืมแล้วก็คว้าน
เนี่ยเราไม่เคย
เอาอย่าให้ถึงเนื้อดูความหนาของเปลือก
เนี่ยสบายดีนะ สบายดี
ไม่เวลาปอกเราไม่เคยทำแบบนี้
ค่ะ
แค่นี้แล้วก็ฉีกออก
ผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ออกกำลังกายรักษาสุขภาพ
แล้วไม่ต้องทำละแกทำไปสองลูกละ
ให้
จะไว
ได้
<laughs>
ถึงอายุสัก
เนี่ย
ขอบคุณมากไปที่ไม่ต้องทำละ
70 ได้ กิโล
จะให้มาอันนี้ให้อันนี้ให้ดูคนหนึ่งเขาได้ปอกเป็น
ครับลดเดี๋ยวนี้
บอกแบบจีนนี่มันหันก็ไม่ได้ไม่ใช่หรอกมันก็ไม่ action อย่างนั้นเอง
แต่ว่าน้ำหนักไม่ลดนะ
นี่เดี๋ยวยกให้ลูกนี้นะ
เมื่อคืนนี้วันละก่อนตื่นเช้ามาเนี่ยชั่งได้
ตรงนี้ต้องหั่นออกแล้วมันจะแกะง่ายนะ
9 กินกาแฟไปแก้วหนึ่งซัดไป 70กิโล
แต่มันอร่อยนะ จืดๆ
มันต้องหนาๆไม่อร่อยที่
<laughs> หน้าที่เดิมพาทุกคนลงสวนค่ะ <laughs> ไปเราจะไปเข้าสวนลิ้นจี่กัน เส้นทางเดิมถ้าทุกคนจำได้ปายเคยไลฟ์ขายมะยงชิดนะคะก็คือสวนนี่แหละ วันนี้พา ญาติญาติฝั่งพี่สะใภ้มาดูอีกรอบหนึ่ง สโมกำลังเป็นเลยลูกเล็กๆน้อย
เนี่ยมีน้ำเลย
ๆค่ะลูกน้อย
มีน้ำไหมเนี่ย
โอ้เพิ่งจะสังเกตเห็นมะม่วงค่ะ ลูกเริ่มมากเลย ประมาณ4 เท่าของกำปั้น
เปรี้ยวเหรอ
ใช่นี่ลิ้นจี่พี่เราลองชิมดูเข้มๆถ้าแดงๆสดนี่ยังเปรี้ยวอยู่อันนี้ค่ะ
เปรี้ยว นี่เหรอ นี่
ข้างบนค่ะ
ลูกเนี่ย
โอ้มะไฟ เพิ่งจะเห็น แต่ว่ามันยังไม่เขียวเอ้ยยังไม่เหลืองเลยค่ะ ดูสิ แต่ลูกโตอยู่นะ อืม ป้าสาวชิมมะไฟ <laughs> เปรี้ยวไหมคะ
เอ้ามันยังไม่แก่หือ
ถ้าทุกคนจำได้นะคะต้นมะยงชิดต้นนี้ที่เรามาไลฟ์เก็บกัน ฝั่งโน้นด้วย อืม อันนี้เป็นลิ้นจี่ต้นหนึ่งนะคะ เต็มเลย พามาดูลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะ กองไฟ
อ๋อ
โอ้แต่ลูกโตมากเลยเนาะ
เห็นป่ะ ใหญ่ลูกใหญ่มากยังไม่แก่ไม่หนามยังเพิ่งหนามยังแหลมเปรี้ยว
ค่ะ
น้ำมันออก
อยู่เลยเปรี้ยวปิดอยู่
อืม
เนี่ยดูหนามมันเห็นไหม
แล้วเวลาดูที่มันอร่อยแล้วต้องยังไงคะป้าหมู
หนามจะไม่คือหนามจะเลี่ยนเหมือนขนุนน่ะ มันจะทางออกแล้วมันจะตึง
อ๋อ โอเค
อย่างเงี้ยหนามเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วกินไม่ไหวเปรี้ยวปิดไม
อื่ ม
มีรสชาติอะไรเลย
ว่าแต่นี่มีมดด้วย
อ้าวห่วงมากเลยเนี่ย
<laughs> เห็นแล้วอยากเด็ด
นั่นเนี่ย ไอ้ต้นนี้เห็นแล้วอยากเด็ดนะลูกใหญ่จักรพรรดิ
<laughs>
แต่ยังไม่แก่ปีนี้ออกปีออกข้างล่างไม่กี่พวง
โอ้
ได้เดี๋ยวเปรี้ยวอยู่นะ
ต้นนี้ลูกเริ่มเลย
มันยังไม่แห้งหนาลองชิมดูก่อนชิมดูก่อน
ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย
ถ้ามาชิมนะแปลว่าอร่อยทุกอย่าง
ยังไม่ดูเปรี้ยว
ฮะ
ยังไม่แก่ เอากินได้เปรี้ยวปี๊ด
ปลายบอกหวานเหมือนเดิมครับป้าหมู
ถ้าไอ้ไฟบอกผลไม้หวานอย่าไปเชื่อมันนะ
แต่ว่ามันหวานจริง
หวานอย่าไปเชื่อมันนะ
ป้าหมู มันหวานจริงค่ะ
เปรี้ยวปิดก็บอกหวานโอ้โหไม่ฟังออกไปบอกหวาน
ใส่กระเป๋าไว้เยอะเลย
อืม ชิมดู
อ่ะอะไร ลูกใหญ่มากเลยนะนี่
อืม
หวานอยู่แต่ว่าเหมือนว่าพันธุ์มัน
กัดไปเลย
จะหวานได้มากกว่านี้ ป้าหมูมันหวาน
ก็
ใช่ไหมหวาน
ดูไอ้ดู
หวานแล้ว
ผิวมันเนี่ยมันยังไม่ตึงอ่ะ
วันนี้เราออกมาจากบ้านป้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ร้านอาหารนะครับ จอง ไว้ที่ร้านฮอมครัวเมืองนะครับ เราเคยพาทุกคนไปกินข้าวครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่จะพาญาติๆไปทานอาหารพื้นเมือง
อาหารรสเหนือแต๊ๆนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็นะค่ำละ บรรยากาศในตัว อันนี้คือดอนชัยใช่ปะ
หลอมแหละ
อันนี้คือล้อมแรดนะครับผมตอนเย็น
เงียบๆเนาะ
ร้านค้ากลางวันก็ดูคึกคืนอยู่นะ แต่ว่า พอสักทุ่มสองทุ่มก็เงียบหมดละ
ใช่
ก็เดี๋ยวปิด vlog ไว้แค่นี้นะครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกับพวกเราใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ หลอดไฟแสงสีเสียงมาละ มอไซค์รถ โอ้โห มีงานอะไรนะ อ๋อมีคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อ
<laughs> ไปหน้าหาสักวันไหม
<laughs>
อุ้ย ทุเรียน